สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ มาใหม่ๆนะครับอีกหนึ่งชุดนะครับ พระเก่าๆหายากนะครับ หลากหลายรายการนะครับ อี พี ที่สองร้อยสามสิบสามนะครับคลิปนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เช่นเดิมนะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ เบอร์นี้นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับไลน์ไม่ขึ้นก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ มีพระเก่าๆนะครับ หายากนะครับ มานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ รายการแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่ นะครับ ขัวโตนะครับ หรือสมเด็จโตนะครับ ที่เรียกกันปัจจุบันนี้นะครับ เป็นพระเนื้อผงโบราณนะครับ วัดระฆังนะครับ พิมพ์นี้จัดอยู่ในตระกูลพระพิมพ์พิเศษนะครับ ที่พบเจอได้ยากมากครับ ปางปฐมเทศนาครับ ใครได้ไปก็จะมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมีโชคมีลาภนะครับ มาใหม่ๆนะครับ หนึ่งเดียวนะครับ ไม่เคยเจอที่ไหนนะครับ เป็นสมบัติเก่าแก่ที่ตกทอดกันมานะครับ อีกหนึ่งรายการก็เป็นพระสมเด็จเก่านะครับ เดิมๆนะครับ ฝังพลอยนะครับ งดงามมากครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ เป็นหนึ่งในตระกูลในตระกูลพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ ที่พบเจอได้น้อยมาก ด้านหลังก็จะเป็นรูปสมเด็จโตนะครับ น่าจะกำลัง น่าจะกำลังสอนหนังสือนะครับ สมเด็จโตนะครับ วัดระฆังครับ พิมพ์แปลกและโบราณสุดยอดหายากนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ ด้านหน้าก็จะมีรอยลงรักปิดทองเก่าที่เห็นชัดเจนครับ และมีพลอยนะครับ ฝังพลอยเก่า เป็นพิมพ์โบราณสร้างน้อยมากนะครับ ได้มาคู่กันนะครับ บ้านเดียวกันนะครับ สมบัติเก่าแก่นะครับ ท่านใดอยากได้ไปใช้ไปบูชานะ ติดต่อเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน มาใหม่ๆสดๆร้อนๆนะครับ พระสมเด็จ พิมพ์โบราณครับ ต่อกันด้วยหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ A ปีศูนย์ห้า เนื้อนวะนะครับ องค์นี้เป็น เอ่อ เป็นเนื้อแร่นะครับ เป็นเนื้อแร่เก่า และเป็นพิมพ์พิเศษครับ พิมพ์หลังแบบสุดยอดหายากนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อแร่หลังแบบ เก่าสวยเดิมๆครับ งดงามมากนะครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ A ปีศูนย์ห้า ครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นพรมสี่หน้าหลวงพ่ออีวัดสัตหีบ พรมสามหน้านะครับ เป็นเนื้อเมฆพัดเก่า สองสี่เจ็ดสาม นะครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบจังหวัดชลบุรีครับ เป็นเนื้อเมฆพัดโบราณนะครับ พิมพ์พระพุทธ สวยเดิมนะครับ งดงามนะครับ พรมสามหน้าครับ หลวงพ่ออีวัดสัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ต่อกันด้วยหัวไม่ขีดนะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ เป็นพระชัยวัดหัวไม่ขีด หล่อโบราณเก่าเนื้อสำริดนะครับ เป็นพระชัยประจำตระกูลนะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพรยุค สองพันสี่ร้อยสี่สิบ กว่าๆครับ เนื้อสำริดเก่านะครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ มีจานใต้ฐาน จานเก่าเดิมๆครับ พระชัยวัดโบราณนะครับ สมเด็จพระสังฆราชแพรวัดสุทัศน์ครับ เนื้อสำริด สุดยอดหายากนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ อีกหนึ่งรายการก็เป็นพระเก่ายอดนิยมนะครับ พระชัย ไพลีพินาศนะครับสองสี่เก้าห้า สร้างพร้อมกับพระกิ่งบัวแหลมและบัวเหลี่ยมยอดนิยมนะครับ องค์นี้เป็นพระชัยวัดยอดนิยมนะครับสองสี่เก้าห้าไพลีพินาศวัดบวรครับ สุดยอดหายากนะครับ พระหล่อช่อนะครับ มีรอยแทงตะไบแต่งเก่า พระชัยไพลีพินาศครับ สุดยอดความนิยมนะครับ ต่อก็ด้วยรูปหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อทองวัดเขากบ จังหวัดนครสวรรค์ เกจิสายเหนียวนะครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากครับ รูปหล่อหลวงพ่อทองวัดเขากบ เกจิยุคเก่า หล่อโบราณพิมพ์เล็กนะครับ รุ่นนี้จะมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ กระแสเก่าสวยเดิมครับ หล่อช่อนะครับ พร้อมใช้นะครับ หลวงพ่อทองเขากบนครสวรรค์ครับ ต่อก็ด้วยเหรียญหายากนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ นานๆมาทีนะครับ เหรียญยอดนิยมหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ เนื้ออัปปาก้านะครับ ห่วงเชื่อมเก่า ขอบกระบอกนะครับ ขอบมนนะครับ หูเชื่อมนะครับ เหรียญเนื้ออัปปาก้าสองสี่แปดสองครับ ดอกจันโค้งครับ สวยยังสวยนะครับ ถึงจะผ่านการใช้มาบ้างนะครับ ขอบกระบอก เหรียญหลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสองครับ ห่วงเชื่อมเก่านะครับ ต่อกันด้วยคชสิงห์นะครับ อาจารย์เฮง งาแกะเก่าโบราณนะครับ อายุร้อยกว่าปีครับ อาจารย์หลวงพ่อเดิมนะครับ งาฉ่ำมากนะครับ นานๆมาทีนะครับ สิงห์ปากเป็ด เมตตามหานิยมสุดยอดครับ งาแกะเก่า อาจารย์เฮงเขาดินครับ มีแตกลายงานะครับ ให้ชมชัดๆนะครับ สวยมาก เห็นรอยแตกลายงาชัดเจนนะครับ ได้เก่าได้ธรรมชาตินะครับ งาแกะ ต่อกันด้วยเหรียญปักกดนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ครับสองสี่แปดสอง เหรียญปักกดครับ หรืออาจจะเรียกอีกชื่อหนึ่งก็เหรียญเปลวเทียนนะครับ สวยงามนะครับ เหรียญยอดนิยมครับ หลวงพ่อเดิมสองสี่แปดสอง มีหน้ามีตานะครับ สวยคมชัด หลวงพ่อเดิมปักกดครับ ผิวสวยงามคลาสสิกนะครับ เล็กๆน่ารักนะครับ ให้ผู้หญิงหรือให้ลูกคล้องนะครับ สุดยอดในด้านพุทธคุณครับ ต่อไปก็เป็นพระซุ้มกอกำแพงเพชรนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ เนื้อจัดมากๆครับองค์นี้นะครับ พระซุ้มกอเนื้อแห้งๆเก่าๆ เนื้อดินละเอียดหนึบนุ่มนะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร สมบูรณ์สุดๆนะครับ ชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระซุ้มกอกำแพงเพชร พิมพ์นิยมนะครับ มีกระหนกนะครับ เนื้อละเอียดสวยงามครับ ต่อไปก็เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ เนื้อผงคุกลักครับ ลักหนาๆที่สวยเก่าๆ ด้วยธรรมชาตินะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ คว้าโทรศัพท์ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระยอดนิยมทั้งรายการนะครับ ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ต่อกันด้วยพระพิจิตรนะครับ สายเหนียวนะครับ นางพระพิจิตรนะครับ เนื้อแดง รุ่นนี้จะมีนางเนื้อแดงกับเนื้อดำนะครับ เมตตามหานิยมสุดยอดครับ พระเก่าโบราณอายุเป็นพันปีนะครับ นางพิจิตร พิมพ์เล็กนะครับ สวยเก่าสุดๆนะครับ เป็นพระกุเดียวกับกุ เม็ดน้อยหน่านะครับ หรือเม็ดแตงนะครับ กุเดียวกันนะครับ เก่าและโบราณนะครับ นางพิจิตรสามเหลี่ยมเนื้อแดงครับ สวยและสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆนะครับ พุทธคุณครอบจักรวาลครับ เป็นพระกุโบราณนะครับ เนื้อดินครับ ต่อไปก็เป็นพระพุทธชินราชหลวงพ่อเผือกนะครับสองสี่แปดห้า นานๆมาทีนะครับ เป็นพระหล่อโบราณเก่าอกเลาหน้าฐาน องค์นี้เป็นพิมพ์พิเศษสองหน้าครับ สุดยอดหายากมากๆนะครับ เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมเก่า พิมพ์ชินราชหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วครับ จังหวัดสมุทรปราการ สวยงามมากนะครับ เป็นพระหล่อโบราณยอดนิยมนะครับ สองสี่แปดห้าครับ รอยหล่อช่อนะครับ รอยเลื่อยนะครับ สมัยก่อน สุดยอดในด้านแคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดนะครับ ชินราชหล่อโบราณเนื้อทองผสม สองสี่แปดห้าครับ ต่อกันด้วยพระเนื้อผงนะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ พิมพ์พระคงนะครับ สองสี่หกแปด หนึ่งในจำนวน สิบสาม พิมพ์ที่นำไปแช่น้ำมนต์นะครับ เลยเรียกเป็นที่มาของเรียกว่ารุ่นแช่น้ำมนต์ครับ พิมพ์พระคงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เนื้อสวยงามมากนะครับ เป็นพระเนื้อผงนะครับ นานๆมีมาทีนะครับ สุดยอดหายากและประสบการณ์สูง หลวงปู่โต๊ะครับ สองสี่หกแปด ต่อไปก็เป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ เนื้อชินนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ พระเจ้าห้าพระองค์ มียันต์อักขระด้านหลังนะครับ เลี่ยมเก่านะครับ เมตตาค้าขายสุดยอดครับ พระเจ้าห้าพระองค์หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเนื้อชิน ยุคโบราณนะครับ เก่าสวยสมบูรณ์ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระบ้านยอดนิยม อี พี ที่ สองร้อยสามสิบสาม ครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม